ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ไดโงะได้ข้อมูลมาจากคานาโกะจนทำให้รู้ว่าเด็กที่เกิดใหม่ในหมู่บ้านนั้นถูกหมอตำแยอย่างกินโกโตนำตัวไป โดยอ้างว่าเด็กที่เกิดมานั้นเสียชีวิตทันทีที่ออกมาจากท้องแม่ พระเอกจึงตามสืบเรื่องนี้ ก่อนที่จะทราบข้อมูลมาจากหมอนากามูระเกี่ยวกับบุคคลที่ตระกูลโกโตเรียกว่าท่านผู้นั้นชายแก่ที่ป่วยมาจากการกินคน จนวิวัฒนาการให้มีชีวิตยืดออกไปได้ก่อนที่ไดโงะจะทำการส่งตัวลูกสาวและภรรยาออกจากหมู่บ้านคูเงะฝากให้กับยามามุชิช่วยดูแล จนกระทั่งเขาได้กลับไปตามสืบในหมู่บ้าน และก็ถูกชายเขาโฉดที่มีชื่อว่าอิวาโอะทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ญี่ปุ่นจากทางดิสนีย์พลัสอย่าง Gannibal ในตอนจบกันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ตำรวจหนุ่มถูกพาตัวมายังบ้านใหญ่ของตระกูลโกโต ที่ตอนนี้เคซุเกะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่เขาจะได้รับแจ้งว่าตอนนี้เจอตัวเจ้าตำรวจแล้ว ไดโงะถูกพาตัวมาในบ้านใหญ่ของโกโต ตอนนี้รอบกายของเขารายล้อมไปด้วยพวกโกโต ส่วนทางด้านของชายเขาโฉดอย่างอิวาโอะเขาได้บอกกับชายร่างท้วมไปว่าตอนนี้มันมีคนทรยศอยู่ในตระกูลของพวกเรา มันได้บอกข่าวเกี่ยวกับเรื่องเด็กให้กับเจ้าตำรวจนั่น แกกำลังวางแผนอะไรอยู่ พูดออกมา เคซุเกะเอ่ยถามตำรวจหนุ่ม ไดโงะจึงบอกว่าช่วยปล่อยตัวเด็กที่ถูกขังออกมาจะได้ไหม หมู่บ้านนี้เด็กที่คลอดออกมาแล้วตายมีจำนวนมากเกินไปจนผิดสังเกต พวกเด็กๆอยู่ที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านนี้ถูกไหม พระเอกถามขึ้นมา ก่อนที่เขาจะถูกต่อย จนเหลือไปเห็นเศษปูนที่มันแตกอยู่ พระเอกก็คิดอะไรบางอย่างได้ เขาจึงยั่วโมโหอีกครั้ง จนชายหัวโล้นก็เข้ามาถีบเขาจนล้มลงไป ในจังหวะนั้นไดโงะก็ได้โอกาส เขารีบคว้าเศษปูนเอาไว้ ก่อนที่จะบอกว่าเรื่องที่พวกแกทำก็จะรั่วไหลออกไป ไดโงะหลอกล่อความสนใจ และใช้เศษปูนตัดเชือกที่มัดข้อมือของเขา ก่อนที่ชายหัวโล้นจะหยิบเอาเคียวออกมา หวังจะปลิดชีพของพระเอก ซึ่งในตอนนั้นเชือกก็ขาดพอดี พระเอกสามารถจับชายคนนั้นมาล็อกคอเอาไว้ได้ ปืนทุกกระบอกเล็งมาที่ไดโงะ เฮ้ย เคซุเกะ ทำอะไรสักอย่างสิวะ เสียงโวกเวกโวยวายของพวกโกโตก็เริ่มดังขึ้น ไดโงะจึงบอกว่าถ้าเจ้าพวกนี้ฆ่าฉันแล้วแล้วก็ทีมสืบสวนจะต้องแห่เข้ามาที่นี่แน่ๆ ก่อนที่เสียงเคาะประตูจากภายนอกจะดึงความสนใจของคนภายในให้จับจ้องไปที่ประตู เคซุเกะจึงออกไปเปิดดูก็พบเข้ากับพ่อของเขาอย่างคิโยชิที่เป็นผู้ใหญ่บ้านคูเงะมาพร้อมกับผู้กำกับของสถานีตำรวจโมโรเบะหัวหน้าของไดโงะได้เดินทางมาที่นี่เพราะว่าได้รับแจ้งมาจากผู้ใหญ่บ้านคูเงะว่าไดโงะเข้ามาวุ่นวายในเขตโกโต เขาจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อพาตัวลูกน้องกลับ ก่อนที่หัวหน้าจะเข้ามาพาตัวพระเอกออกมาจากที่นั่น พร้อมกับขอโทษพวกโกโต และไม่ให้เอาเรื่องเอาราวกัน คิโยชิจึงเข้ามาบอกกับลูกชายว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าพวกเราก็กำลังจะมีงานเทศกาลแล้ว ใจเย็นๆหน่อยก็ได้ให้งานนี้มันราบรื่นไปด้วยดี ทางด้านของโยสุเกะเขาได้ทำการเตรียมการที่จะพาเด็กหนีออกมาจากที่นั่น หลังจากที่พาพระเอกออกมาได้อย่างปลอดภัย หัวหน้าจึงบอกกับพระเอกว่านี่นายอาจจะคิดว่าฉันเข้าไปขวางสินะ พระเอกจึงบอกว่าคดีที่ผมทำนั้นเป็นไปได้ว่าทั้งหมู่บ้านจะช่วยกันปกปิดเอาไว้ก็ได้ รวมไปถึงคนที่อยู่สถานีตำรวจ หรือจะเป็นคุณด้วยที่เป็นคนในหมู่บ้านคูเงะ หัวหน้าจึงบอกว่าถ้านายไม่เชื่อใจฉัน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะพานายไปดูบางอย่าง ทั้งสองครับ มุ่งหน้าไปยังสถานีโมโรเบะ ก่อนที่หัวหน้าจะพาพระเอกขึ้นไปยังชั้นบนสุดของสถานี ที่นั่นมีทีมสืบสวนที่กำลังหาข้อมูลกันอยู่ พวกเขาคือทีมสืบสวนจากกองบัญชาการประจำจังหวัดที่มาสืบเรื่องของคนตระกูลโกโตเหมือนกับพระเอก หัวหน้าได้บอกว่าหลังจากที่คาโนะได้ตายไป เขาจึงร้องขอให้ทีมจากกองบัญชาการเข้ามาช่วยเรื่องนี้ คาเนมารุจึงบอกว่านิ้วที่ไดโงะส่งไปตรวจนั้นก็คือนิ้วของคาโนะและที่นิ้วก็มีน้ำลายของใครบางคนอยู่ เรื่องที่คาโนะถูกใครบางคนกินนั้นมีความเป็นไปได้สูง เจ้าหน้าที่หญิงเซนโดจึงนำภาพมาให้กับพระเอกได้ดู เพราะว่าสภาพศพของคาโนะถูกกินและมีรอยฟันมนุษย์อยู่หลายจุดด้วยกัน ไดโงะจึงบอกว่าเขาพอจะสันนิษฐานว่าใครเป็นคนกินคาโนะจะต้องเป็นคนคนนั้นแน่ๆ ชายที่ตระกูลโกโตเรียกว่าท่านผู้นั้น หลังจากนั้นพวกเขาจึงไล่ต้นตระกูลโกโตให้กับพระเอกได้ดู ซึ่งจริงๆแล้วคนที่จะรับช่วงต่อจากกินโกโตจะต้องเป็นไอโกโตแม่ของเคสุเกะและโยสุเกะ แต่เมื่อไอโกโตหายตัวไป คนที่จะต้องรับช่วงต่อจะต้องเป็นเคสุเกะ เพราะว่าพ่อของเคสุเกะที่เป็นลูกเขยไม่ได้มีสายเลือดโกโต จึงรับช่วงต่อไม่ได้ ทำให้พระเอกสงสัยว่าหญิงที่พาชายที่ถูกกินใบหน้า อาจจะเป็นไอโกโตก็ได้ ไดโงะจึงเล่าให้กับทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของชายคนนั้น ว่าตอนที่ชายคนนั้นเป็นเด็กมีหญิงคนหนึ่งพาเขาหนีออกมาจากที่นั่น และหนีรอดมาได้ เขาได้เปิดหน้าให้กับผมได้ดู ในทุกๆปี งานเทศกาลจะต้องมีเด็กถูกฆ่า และตอนนี้คนที่ร่วมมือกับผมกำลังตามสืบว่าสถานที่ที่พวกมันจับตัวเด็กไปนั้นอยู่ที่ไหน ตอนนี้อิวาโอะได้เข้ามาในถ้ำขังเด็ก เขาได้ทำการกล่าวหาว่าโยสุเกะให้การช่วยเหลือกับตำรวจนายนั้น พร้อมกับการที่เขาเห็นว่าโยสุเกะกำลังจะพาเด็กหนี ถึงโยสุเกะจะบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับตำรวจเลยสักครั้ง อิวาโอะก็ไม่เชื่อ เขาจึงทำการอัดโยสุเกะและจับโยสุเกะขังเอาไว้ในคุกกับเด็ก ตอนนี้พระเอกได้ทำการปั่นหัวชายเขาโฉดเพื่อให้อิวาโอะสงสัยคนคุมตัวเด็ก ชายเขาโฉดจะต้องนำทางไปยังสถานที่ที่ขังเด็กเอาไว้แน่ๆ และในตอนนี้คนที่ช่วยพระเอกตามสืบก็ตามอิวาโอะมา จนกระทั่งเขาก็ได้พบเข้ากับสถานที่ที่ขังเด็กเอาไว้ และเขาก็ได้ทำการส่งพิกัดไปให้กับไดโงะ เมื่อได้รับพิกัดมาแล้ว พระเอกครับกำลังจะมุ่งหน้าไปที่นั่น แต่แล้วหัวหน้าก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ เขาบอกว่าตอนนี้เขามีแผนที่ดีกว่า พวกเราจะต้องเข้าไปช่วยเด็กในวันพรุ่งนี้เช้ามืด เพราะว่าในวันพรุ่งนี้หมู่บ้านคูเงะจะมีเทศกาล ทุกคนในหมู่บ้านจะต้องไปรวมตัวกันที่ศาลเจ้าแน่ๆ เราจะใช้จังหวะนั้นเข้าไปช่วยเด็กออกมา แต่ถ้าว่าพวกเขาจะต้องพึ่งหน่วยสืบสวนพิเศษ คาเนมารุจึงบอกว่าเขาจะลองโน้มน้าวกองบัญชาการให้เอง เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเวลาอีกแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะแบ่งหน้าที่กัน อิชินะ อารากิคิจะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับโกโต คิคุตะจะต้องตามสืบว่าไอโกโตนั้นอยู่ที่ไหน เซนโดจะต้องช่วยปกป้องและคุ้มครองครอบครัวของอากาวะ ส่วนคาเนมารุกับพระเอก พวกเขาจะต้องหาหลักฐานเพื่อส่งไปให้กับกองบัญชาการ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้รับสายมาจากอุทาดะ ที่เขานั้นคอยตามสืบให้กับพระเอก ทางด้านของเซนโด เธอกำลังจะเดินทางไปหาครอบครัวของอากาวะ ก่อนที่ชายหนุ่มจะแนะนำตัวว่าเขามาจากกองสอบสวน และมีชื่อว่าอามาชิตะ ในวันนี้เขาจะรับหน้าที่ไปส่งเซนโดไปยังสถานที่ที่ครอบครัวอากาวะอยู่ เมื่อทั้งสองขึ้นรถไป ชายหนุ่มก็บอกว่าเขาได้ทำสมุดโน้ตที่จดแผนที่ครอบครัวอากาวะหาย เซนโดจึงทำการเปิดแผนที่ให้กับชายหนุ่มได้ดู ตอนนี้ทางด้านกองบัญชาการต้องการเพียงแค่หลักฐานเท่านั้น พวกเขาจะส่งทีมสืบสวนพิเศษเข้ามาช่วย ไดโงะจึงทำการโทรไปหาชายที่ถูกกินครึ่งใบหน้า พร้อมกับบอกว่าตอนนี้กองบัญชาการตำรวจจะเข้ามาช่วยเรื่องนี้ ฉะนั้นถ้านายให้ความร่วมมือออกมาเล่าทุกอย่างให้กับตำรวจได้ฟัง และแม่ของนายล่ะเคยเล่าอะไรให้กับนายฟังบ้างไหม คนที่มีชื่อว่าไอโกโต ชายที่ถูกกินใบหน้าจึงบอกว่าจริงๆแล้วแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ การที่เขาจะออกมาเล่าเรื่องทั้งหมดเขาจะต้องไปขอแม่ของเขาเสียก่อน เพราะว่าเธอช่วยเขาออกมาในวันนั้น เขาจะเข้าไปถามแม่เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเสียก่อน เมื่อได้เรื่องอย่างไร เขาจะเดินทางไปพบที่สถานี ตอนนี้ทีมสืบสวนพิเศษจะออกมาช่วยพวกเขาได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับชายแปลกหน้าคนนี้แล้ว หลังจากที่วางสายชายแปลกหน้าก็ได้เข้าไปถามแม่ของเขาว่าจริงๆแล้วเขาติดต่อกับตำรวจเพื่อขอให้ตำรวจเข้ามาช่วยในเรื่องของโกโต ทางด้านของตระกูลโกโตในขณะที่กำลังฉลองกันอยู่นั้น อิวาโอะก็ได้เข้ามาถามว่าเป็นใครกันแน่ที่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าตำรวจนั้น ทุกคนเงียบไปชั่วครู่ และฉันก็จับโยสุเกะไปขังเอาไว้กับเด็กที่รอเชือด แกเองก็เป็นลูกของนางนั่นนี่เคสุเกะคนทรยศตระกูลพอพูดถึงเรื่องนี้เคสุเกะจึงคิดถึงแม่ของเขา ไอโกโตได้เล่าให้กับลูกบุญธรรมได้ฟังว่าจริงๆแล้วที่พวกเรารอดมาได้เธอได้รับการคุ้มครองจากลูกชายของเธออย่างเคสุเกะถ้าลูกบุญธรรมเข้าไปให้การกับตำรวจคนที่ซวยก็จะเป็นลูกชายของเธอเองอย่างเคสุเกะ ในครั้งอดีตกินโกโตได้บอกกับลูกสาวของเธอไปว่าให้เลิกยุ่งกับเคสุเกะกับโยสุเกะหลานชายของเธอได้แล้วหลังจากนี้เธอจะเป็นคนดูแลเอง จากนั้นในคืนงานเทศกาลการสังเวยกำลังจะเริ่มขึ้นเสียงเคาะกระดิ่งได้ดังขึ้นก่อนที่ชายที่พวกโกโตเรียกว่าท่านผู้นั้นจะออกมามันได้เข้ามากัดกินใบหน้าของเด็กชายก่อนที่ไอจะทนเห็นไม่ได้เธอจึงเข้าไปช่วยเด็กคนนั้นเอาไว้ได้ตอนนี้ไฟกำลังลุกท่วมร่างของชายแก่ก่อนที่ไอโกโตจะรีบพาตัวเด็กหนีออกมากินโกโตจึงสั่งให้รีบไปตามจับลูกสาวของเธอ เธอเหมือนกับว่ากำลังจะหนีไปได้แล้วแต่ทว่าพวกโกโตที่เหลือนั้นก็ได้เข้ามาล้อมเอาไว้ตอนนี้พวกเธอก็ถูกจับเอาไว้ กินโกโตพร้อมที่จะฆ่าลูกสาวของเธอที่เป็นคนทรยศแต่แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นเคสุเกะบอกว่าถ้ายายฆ่าแม่เคสุเกะก็จะฆ่าตัวตายตามไปปล่อยให้เธอรอดไปซะกินโกโตจึงถามว่าแล้วถ้าแม่ของแกเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่นล่ะเคสุเกะจึงบอกว่าเมื่อถึงเวลานั้นเขาก็จะยอมตายแทนเองถ้าแม่ป้องกันความลับของหมู่บ้านเอาไว้ไม่ได้ผมก็จะตายแทนผมเชื่อใจแม่ว่าความลับนี้จะไม่รั่วไหลออกแต่อย่างใด และนั่นก็ทำให้กินโกโตยอมปล่อยลูกสาวและเด็กชายให้รอดชีวิตออกมาจากที่นั่นเมื่อเธอเล่าเรื่องนี้ให้กับลูกบุญธรรมได้ฟังทำให้เขาไม่กล้าที่จะออกไปให้การกับตำรวจความหวังสุดท้ายของพวกเขาราวกับว่ามันกำลังจางหายไป ส่วนทางด้านของบ้านโกโตพวกเขาพยายามตามหาคนทรยศ อิวาโอะได้ทำร้ายคนที่ต้องสงสัยก่อนที่จะกัดกินใบหน้าของชายคนนั้นอีกด้วย หลังจากนั้นมาซาโมะก็ได้ทำการนัดเพื่อนเก่าอย่างเคสุเกะออกมาคุยเขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องร่วมมือกันหยุดยั้งเทศกาลบ้าๆนี้ซะ คนที่ทรงอำนาจสองคนในหมู่บ้านอย่างกินโกโตก็ได้ตายไปแล้ว และปู่ของเขาที่เป็นเจ้าอาวาสก็ใกล้จะเจียนตายแล้ว บางทีพวกเราอาจจะช่วยกันหยุดเทศกาลนี้ลงไปได้ เทศกาลที่มีแต่การบูชายัญ เด็กๆที่จะต้องถูกฆ่า แต่เคสุเกะก็ปฏิเสธ มาซามุจึงเล็งปืนไปที่เคสุเกะ แต่ด้วยอาการสั่นกลัวทำให้เคสุเกะไม่หวั่นเกรง เขาบอกว่าทำไมจะต้องทำต่อด้วย การสังเวยเด็กๆนี่มันเป็นคำสาปแน่ๆ เคสุเกะบอกว่าเรารู้อยู่แล้ว แต่ถึงอย่างไรเราก็จะต้องทำมันต่อ หลังจากนั้นไดโงะจึงขับรถออกมายังสถานีตำรวจ และที่นั่นก็มีคาเนะมารุได้มองอยู่ ทางด้านของเคสุเกะเขาได้เข้าไปช่วยน้องชายที่ถูกขังเอาไว้ ตอนนี้ซูมิเระได้เดินทางมาถึงยังหมู่บ้านคุเงะเป็นที่เรียบร้อย ในคืนนี้พวกเขาจะต้องเตรียมการดึงหุ่นคุเงะขึ้นเท่ากับว่างานเทศกาลมันก็ใกล้จะเริ่มแล้ว ส่วนทางด้านของไดโงะเขาได้ทำการตามพิกัดที่ได้รับมาก่อนที่จะพบเข้ากับสถานที่ที่ขังเด็กเอาไว้ ทางด้านครอบครัวอากาวะที่ยามามุชิได้เข้ามาดูแล ตอนนี้เซนโดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มได้เข้ามาถึงที่นั่นแล้ว พวกเขามาเพื่อรับตัวยูกิกับมาชิโร่ไปคุ้มครอง เมื่อตำรวจได้มาถึงที่นี่ ยามาบุชิก็โล่งใจขึ้นมาทันที ก่อนที่ชายหนุ่มจะบอกว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่ยามาชิตะ แต่ถ้าว่าผมก็คือโกโต ก่อนที่มันจะชักปืนออกมาและทำการสังหารหมู่ที่นั่น ทางด้านของพระเอกเขาได้เข้าไปที่นั่น ที่นี่เด็กๆที่ถูกขังเอาไว้มันไม่มีแล้ว ในขณะเดียวกันนั่นเอง เขาก็ได้พบเข้ากับเศษของผมเด็กชาย และนั่นก็ทำให้พระเอกรู้ว่าเขาทำเรื่องช้าเกินไป ก่อนที่ชายแก่จะปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเหวี่ยงเคียวมาที่เขา ไดโงะได้ฟื้นขึ้นมาก็พบว่าในตอนนี้เขาได้เข้ามาอยู่ในพิธีกรรมของพวกโกโตเป็นที่เรียบร้อย เคซุเกะบอกว่านี่คือสิ่งที่แกตามหาไงล่ะ อย่างที่คาโนะและแกพูดก็คือความจริงทั้งนั้น พวกเราก็คือพวกกินคน และเรื่องราวของ Gannibal ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ